สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมมาเลือกใช้งานกันนะครับคันนี้เป็นกระบะ4ประตูครับสภาพเดิมๆ ขี่เที่ยวขี่เดินทางไกลก็ได้ ขนของก็ได้นะครับกระบะ4ประตูนั่งสบายครับ รถพร้อมใช้เลยความร้อนนิ่งวิ่งยาวๆสบายเครื่องยนต์ดีเซล 2.8 ประหยัดน้ำมันมากๆนะครับ พวงมาลัย power ด้วยเลี้ยวง่ายเบาสบายภาษี 67 นะครับสิงหา 67 ใช้กันยาวๆครับเล่มเอกสารชุดโอนมีให้ครบ แอร์เย็นฉ่ำทั่วทั้งคันวิทยุติดรถมีฟังไม่มีเหงา กระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบทั้ง4บานเลยนะครับกระจกมองข้างก็ปรับไฟฟ้า ปัดเรือนไมล์ใหม่ครับระบบไฟติดครบใช้ได้ครบสมบูรณ์ เครื่องเกียร์ดีครับแชสซีสวยทั้งเส้นนะครับฝาท้ายกระบะก็เปิดปิดได้ไม่มีปัญหา กระบะยังสวยครับตัวกระบะสวยๆสภาพโดยรวมแล้วพร้อมใช้งานได้เลยครับสีก็ยังสวยภายในสะอาด เดิมพร้อมใช้กระจกไฟฟ้าทั้ง4บานเลยนะครับกระบะ4ประตูกระจกไฟฟ้าทั้ง4บานเลย กับราคาสุดคุ้มเพียง 55,000 บาทเท่านั้นเอง ขี่ใช้งานขี่เดินทางไกลนะครับไปเที่ยวไปต่างจังหวัดขนของก็ได้นั่งก็สบาย 55,000 บาทนะครับท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันได้ หรือถ้าไม่สะดวกไปดูทางผู้ขายมีบริการส่งถึงที่เลยนะครับ เบอร์โทรผู้ขายก็ตามในคลิปนี้เลยจะนัดดูรถนัดทดลองขับหรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยครับ สวยครบคุ้มภายในสะอาด เบาะสภาพดีครับเบาะผ้าเดิมๆไม่ขาดครับ ไม่ขาดไม่แฟบยังสมบูรณ์นะครับห้องเครื่องสะอาด บอดี้สวย เดิมๆโดยรวมแล้วเดิมๆทั้งคันนะครับ พร้อมใช้งานกันอีกยาวๆแชสซีก็สวยทั้งเส้นครับไม่ดามไม่ผุ ฝาท้ายเปิดปิดได้ปกติไม่มีปัญหาสนใจสามารถสายตรงเข้าไปได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน ยังไงก็ฝากด้วยครับคันนี้คุ้มๆแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ